ปางอธิษฐานเพศบรรพชิต ปางปัจจเวกขณะ ปางทุกรกิริยา ปางทรงสุบิน ปางรับมธุปายาส ปางเสวยมธุปายาส ปางลอยถาด ปางรับหญ้าคา ปางมารวิชัย ปางสมาธิ ปางถวายเนตร ปางจงกรมแก้ว ปางเรือนแก้ว ปางหน้าปก ปางฉันผลสมอ ปางประสานบาท ปางรับสาธุก้อนสาธุผง ปางพระเกศธาตุ ปางรำพึง ปางปฐมเทศนา ปางประธานเอเอภิกขุ ปางพระกิ ปางห้าสมุทร ปางชี้อัครสาวก ปางแสดงโอวาทพระปาฏิโมกข์ ปางประทับเรือ ปางห้ามพยาธิ ปางแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ ปางอุ้มบาตร ปางโปรดพุทธบิดา ปางรับผลมะม่วง ปางแสดงยมกปาฏิหาริย์ ปางโปรดพุทธมารดา ปางห้ามพระแก่นจันทน์ ปางเปิดโลก ปางลีลา ปางเสด็จลงจากดาวดึงส์ ปางสมาธิเพชร ปางประทับยืน ปางประดิษฐานรอยพระบาท ปางสรงน้ำฝน ปางคันธารราช ปางชี้อสุภะ ปางชี้มาร ปางปฐมบัญญัติ ปางขับพระวักกะลิ ปางสวนเข็ม ปางประทานพร ปางประทานอภัย ปางเป่าพระยาชมุนี ปางป่าเลไลย ปางโปรดอสุรินทราหู ปางโปรดอาฬวกยะ ปางโปรดคุลิมาน ปางโปรดช้างนาฬคิรี ปางโปรดพกาพรหม ปางมูลกรรมฐาน ปางพิจารณาชราธรรม ปางแสดงโอฬาริกมิ ปางห้ามมาร ปางปรมัยสถาน ปางนาคาวโล ปางทรงรับอุทกัง ปางทรงพยากรณ์ ปางโปรดสุมทะ ปางปรินิพพาน